สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนนะคะมาจากบริษัท
สวัสดีครับ
Indesign ยี่สิบเก้า Interior ค่ะ
ก็วันนี้ก็จะพามาชมห้อง Star Wars ที่ทางลูกค้าเนี่ยมีแบบมาอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีการทำ built-in ไปเบื้องต้นแล้วกับบริษัทหนึ่งแล้วทีนี้มันงานมัน
เป็นงานที่เกิดข้อผิดพลาดแล้วก็ทางลูกค้าเนี่ยก็มาปรึกษากับทางเราว่าจะปรับแก้กันยังไงดี
ก็ไม่ได้ ใช่พอดี
หาทางออกกันยังไงดีเขาก็เลยมาปรึกษาทางเรานะคะเพื่อให้ทางบริษัทของเราเนี่ยคอยดูแลและแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น
ใช่ครับพอดีเป็นการมาต่องานจากของเดิมที่ทำไว้ไม่เรียบร้อยแล้วเราก็มีการเข้ามา renovate ปรับปรุงใหม่เลยตั้งแต่งานออกแบบบางส่วนนะครับผมรวมถึงงาน renovate ตัว built-in ของห้อง Star Wars เนี่ยคือง่ายๆคือเปลี่ยนโฉมทำใหม่เปลี่ยนวัสดุแล้วก็ เริ่มต้นทำใหม่จน finishing จบมาเป็นผลงานของเราเลย
แต่ซึ่งในส่วนการต่องานจะเป็นเฉพาะห้อง Star Wars เท่านั้นนะคะเพราะว่าทุกๆห้องของบ้านหลังนี้ก็คือจะเป็นงานของ
อ่า
Indesign ยี่สิบเก้า นะคะ Interior เป็นคนดูแลให้ทั้งหมดค่ะ
ห้อง Star Wars เนี่ยคือแม็กบอกพี่ไอ้ไปแล้วว่าสถาปนิกเขาออกแบบมาได้สวยอยู่แล้วแม็กก็บอกพี่ไอ้ว่า แม็กอะอยากได้แบบเดิมนะแต่พี่ไอ้ช่วยมาจบงานให้แม็กหน่อย ก็คือตอนนี้งานสีเละเทะงานไม้เละเทะงานไฟจบไม่ได้แม็กก็เลยต้อง ทักหาพี่ไอ้ <laughs> บอกว่าพี่ไอ้คือความหวังสุดท้ายของแม็กแล้วนะถ้าเกิดว่า ได้พี่ไอ้มาทำห้อง Star Wars เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันดีมากเพราะว่าตอนนั้นคือแกทำงานในบ้านหลักไปได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งงานออกมาคือโอเคทั้งบ้าน happy อย่างเงี้ยครับผมพี่ไอ้ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวผมมาทำให้เต็มที่พ่นสีเจ็ดรอบแปดรอบ ทำใหม่ทั้งหมด แล้วพอแกได้มาทำเนี่ยก็ happy ครับผมกับผลงานที่ออกมา สีเนี่ยเรียบเนียนคือคือผมโอเคมากๆครับว่าอย่างนั้นแหละผมโอเคมากๆเลย พอผมพี่ไอ้ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม happy มากถ้าไม่มีพี่ไอ้ผมว่าสี่ปีก็คงจะไม่เสร็จนะครับบ้านหลังนี้